นายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ จังหวัดอุบลราชธานี โดยเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนายประภัสร์กล่าวว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับข้าวและชาวนาไทย ซึ่งประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวมากถึงปีละกว่า เจ็ดสิบ ล้านไร่ เกษตรกรประมาณ สี่ล้านสามแสนครัวเรือน โดยรัฐบาลมุ่งหวังให้สินค้าเกษตร โดยเฉพาะสินค้าข้าว เป็นสินค้าที่มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือการวางรากฐานในการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ ซึ่งผลผลิตที่ดีจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาจากเดิมได้ตั้งเป้าผลิตเมล็ดพันธุ์อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ตันต่อปีนั้น จะต้องมีการเพิ่มขึ้นเป็น สองแสน ตันต่อปี โดยนายกรัฐมนตรีได้มีความห่วงชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากภัยทางธรรมชาติที่ผ่านมา จึงได้กำชับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมการข้าว เร่งรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพให้เพียงพอ ที่จะมอบให้ชาวนาที่ประสบภัยธรรมชาติ ที่มีความต้องการเมล็ดข้าวเพื่อให้ชาวนาได้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดี อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการตามเป้าหมายที่วางไว้ ตลอดจนต้องเร่งเปิดรับสมาชิกแปลงนาให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ให้เพียงพอ ส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ในแต่ละจังหวัด สำหรับรองรับปัญหาฝนทิ้งช่วงและอุทกภัยเหมือนปีที่ผ่านมา